ซาลาเปาใส่ไส้
นี่เขาทำกลมๆก่อน แล้วหนูจะไปใส่ไส้ตรงไหนอันนั้นน่ะเขาทำลูกเล็กๆลูกหนึ่งให้นางไปห่อไปตอง
ม้วน แกะ
นี่มันขนมใส่ไส้หรือว่าก้อนอะไรเนี่ยซาลาเปาปะลูก
แม่ หนูของหนูอยู่นี่
ทำ ขนมหมกใส่ไส้ ขั้นตอนแรก นี่ค่ะถั่วเหลือง แช่ถั่วเหลืองไว้นะคะไส้ของเขา
เข้ากัน
น้ำตาลละลาย
ตาลละลายเสร็จแล้วเราก็เอาถั่วเหลือง
เอาใส่
ใส่เข้าไป
ใส่
เสร็จแล้วไส้ของเรา ส่วนผสม แป้งข้าวเหนียว กับแป้งข้าวเจ้าผสมกันนะคะ แล้วก็ ใช้น้ำน้ำใบเตย คั้นน้ำใบเตย คั้นให้แป้ง เข้ากัน นี่คือแป้งที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปปั้น แล้วก็ใส่ไส้ที่เราเตรียมไว้ ห่อใส่ใบตอง ช่วงโควิดของเราค่ะเราก็จะหาอะไรทำไปเรื่อย เราจะมาดูนะคะว่าหลังโควิดเราจะอ้วนหรือเปล่า เราก็หาของกิน
นั่งลงนั่งลง เป็นที่เป็นทาง
และตัวป่วน แล้วมาช่วยแม่ปั้น
นี่นี่หนูต้องทำอย่างนี้เห็นไหมนี่ต้องทำอย่างนี้ออกมา
ทำให้กลมๆลูก
แล้วก็ม้วนม้วนม้วนอย่างนี้
กลม
ม้วนม้วนอย่างนี้
อ่ะปั้นกลมกลมกลมอ่ะไหนกลม
นี่เราก็ทำแบนๆอย่างนี้
อ่ะม้วนม้วนม้วนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
นี่ทำแบนๆเห็นไหมเห็นไหมป้าทำนี่เห็นไหมเออสวยเลยใช่ไหมนี่นี่มันป้าทำให้ดูนี่
ย
สวยๆเลยใช่ไหมนี่เอานี่ใส่ตรงกลาง
ป้า แป้งใหญ่มาก
ป้าป้าไม่กินหวานไง ก็จะ
แล้วใส่น้ำตาลนิดเดียวเอง
แล้วไม่กินหวานไง
สิ
ก็ต้องแป้งเยอะๆป้าชอบกินแป้งเยอะๆ ได้ไหม แม่ที่ฮอได้ปะ ใหญ่แท้ ที่แรกว่าที่เฮ็ดรอร้านไปซื้อน่ะนะ จ้าอุ้ยอร่อยน่าดูเลยที่มือเธอเนี่ย อุ้ยใหญ่ไหมใหญ่ไหมคะดีไหม กินทีเดียวพอเลยเนาะ
คำเดียว
อุ้ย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 ไม่ใช่ใส่นี้ลูกใส่นี้เสร็จแล้วใส่นี้ เสร็จแล้วใส่นี้
โอ้โห
โอเค
ป้า ป้าใหญ่มาก
แกะ
นี่มันขนมใส่ไส้หรือว่าก้อนอะไรเนี่ยซาลาเปาปะลูก
ซาลาเปาใส่ไส้
นี่เขาทำกลมๆก่อน แล้วหนูจะไปใส่ไส้ตรงไหนอันนั้นน่ะ เออเอาจับจับหนูต้องทำกลมๆก่อนแล้วหนูจะไปใส่ไส้ตรงไหนล่ะลูกนี่นี่หนูต้องทำอันนี้เอาอันนี้หนูเอาอันนี้
อยากให้มันฝนเลย
มาแล้วปุ๋ย
ดูเหมือนจะตกนะเมื่อวานเราไปวัดกัน
บาดรอฝน นี่นี่เออต้องทำอย่างนี้ลูกนี่ใส่ตรงกลาง
ให้ป้าปั้นให้ป้าปั้นหนูก็ใส่
อ่ะอ่ะใส่เออเอามาอีกเอามาอีกเอาอีกขออีกหน่อยค่ะ ขออีกค่ะไปเอามาอีกค่ะมาตักมาอีกค่ะไม่ต้องมาตักมาอีก เออโอ้ยมือจับแล้วก็ใส่ช้อนเอามาใส่เอามาใส่เออ
ทั้ง
อนามัยมากมาย
ไปเอาอีกไปเอามาอีก
เสน่ห์ไปจวักสบายบอกจริงที่มือหนูเนี่ย
ไปเอามาอีก เอามาจกมาโหลดมือจกมาโหลดมา โอเค
คนรักคนหลงคนรักคนหลง
โอเคเลย กินแซ่บกินว่ามาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้หน่วยลีเลยกี่มือ แต่การมันหน่วยลีเลยกี่มือ
นี่นี่ดูของป้าป้านี่ของป้าป้านี่
โอ้สวย
ป้าป้านี่เอาไปใส่ถาดเสร็จแล้วไปใส่ถาด
ตอง
ทำไง มามีใส่
เอาตองใหญ่อยู่แบบที่เด็กมาบ่ใหญ่
อ่ะใส่ถาดเสร็จแล้วไปใส่จาน
แม่ไม่ต้องตัก
ใส่ถาดเอ
บ่เนี่ย
อถูกต้อง
เพราะว่าต้องตักตองให้มันอ่อน
อ่อนอยู่เลย
อุ้ยไม่ต้อง
ฮะ
หนูต้องทำอย่างนี้ด้วยหนูต้องทำอย่างนี้ด้วย
ลองดูดิ
นี่แล้วก็ต้องทำอย่างนี้ด้วย
ลองดู
ๆชอบเล็กๆชอบใหญ่ๆปั้นเข้าไป
ไม่งั้นป้าก็ทำไม่ได้นะ อุ้ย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 
บีบ บีบดีๆบีบดีๆอ่ะบีบอีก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  บีบอีก บีบอีกโอเค โอเคใส่ไส้มาใส่ไส้ก่อน ใส่
ก็ทำลูกเล็กๆลูกหนึ่งให้นางไปห่อใบตอง
ม้วน ม้วน
โปรเซสห่อใบตองต้องเล็กๆอ่ะ
ม้วน แม่ยังห่อใบตองไม่เป็นเลยนะ
มันทุกอย่างต้องมีการเรียนรู้โอ
ได้ยังอ่ะ
้
ปั้นอีกอ่ะปั้นให้มันกลมๆอ่ะปั้นให้มันกลมๆโอเค วางไว้โอ้เก่งจังเลยค่ะใช่ไหม อ่ะปั้นมาปั้นมา ได้ไหม หมุนดีๆหมุนดีๆหมุนดีๆ ได้ไหม ได้แล้วใส่ไส้อ่ะแม่ใส่ไส้ให้ ใส่ โอเคอ่ะม้วน ม้วน
ตกแล้วตกแล้วตกกันแน่ ได้งามมากเลยฝนฝนตก
สวยงามมาวางไว้โอเค
หมอเจาะ perfect เลย
นี่ก่อนหมุนก่อน เดี๋ยวดิ
เพราะว่าปุ๋ยมันก็ถึงดินแล้วก็สิละลายพอดีบ่ทันได้ไปไส
วางไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมุนให้อ่ะแม่หมุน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 อ่ะนี่มา มา เอ้ย
ได้แล้วเหรอ
เอ้ย
ว้ายโอ้โอ้
ไม่ค่อยได้ใส่ไอ้นี่ไม่ค่อยได้ใส่ไส้
ย โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอเคโอเคโอ้ย
โอ้ยโอเคโอเค โอเคไหม โอเค
ได้ไหมวางไว้โอ้เก่งเก่งเก่งมาก
โปรแกรมลูกชุบเรา มันจะเป็นยังไงนะ
เหลือเบิดละแป้งก็เหลือ
บอสนึกถึงตอนน่ะปั้นนะนะ
สนุกเลยค่ะลวดลายมา
นึกถึงตอนปั้นอ่ะ
อ่ะ ได้แล้ว เสร็จยัง ให้แม่ทำนะ อยากไปปั้นแป้งแล้วใช่ไหม
ฮะ เนี่ย เวอร์เวอร์
อะไร เสียงฝน
บอกกันมาทางหุ่นน่ะโต๊ะ โต๊ะแห้งกันมาทางพี่เนี่ยแบบ
คำใหญ่ไปไป
แม่บอกว่า
ที่มีตองเหลือหามีตอง
ป้า ยายบอกใบตองมันห่อไม่ได้
ยายไม่ได้วางแผนมา ยายว่ายายวางแผนมาสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นยายบอกว่ามันไม่ใช่
แม่บอกว่ามันต้องคำเล็กๆพวกเธอปั้นให้คำใหญ่
คุ้มคุ้มในการแกะ คุ้มในการแกะ
แล้วยาแต่ย่ำกินหาเหลืองตั้งน้อย
บอเด้อ ย่ำสื่อสามอันแกะ สิบบาทก็พอ อุ้ยอุ้ย สวย
สวยแล้วทำลายทิ้ง
สวยเหรอ
สวยแล้วทำลายทิ้งทำไมล่ะคะ
สวยไหม อืม
ปั้นให้ป้าป่าดูที
กลายเป็นรูปอะไรนะ เอ้ย กินไม่ได้นะคะ
มาแล้วลมแล้ว
แต่กำลังลุ้น
อุ้ยมันทั่วอยู่ ทั่ว
ไปหว่านปุ๋ยมาเมื่อวาน
สบาย
ตัวปวดเริ่มปวดเราอีกแล้ว
จริงๆแล้วมันก็จะ balance กันแหละแต่ว่า ไส้มันไม่น่าจะเหลือหรอกแต่ตอนเนี้ยมันจะเหลือจริงๆแหละ เพราะว่าแป้งมันไปอยู่ที่พื้นหมดอะ
เย้เย้เย้แล้วตอนเนี้ย สบายก็จะหัน แป้งไม่พอเพราะสบายเล่นนั่นแหละ
ป้าเก็บของป้าแบบหนูหนูเอาเอาแต่ข้างหน้าข้างนอกได้ไหม
พอแล้วลูกพอแล้วลูก
เอาแต่ข้างนอกได้ไหม
ป้าฉันจะปั้นแป้งป้าป้าใส่ไส้ ไม่งั้นไม่งั้นแป้งไม่ทันป้าแป้งไม่ทัน ไม่งั้นมันจะกลายเป็นของเล่นสบาย
สบายก็เล่นแค่นั้นแหละลูก
สบายว่าหนูทำจริงจังได้แป๊บเดียว
สบายบอกหนูปั้นได้หลายลูกแล้ว
ขยำใหญ่เลย เนื้อมันเลยเอาอันนั้น
พริกกับหมู
นี่หมูทั้งหลังรถนั่น ไม่
เอาอีก เอาออกจากกระมังเออแล้วก็เอาละมัง
มีเด็ก มีเด็กน้อยมาแย่งแป้งในกะละมัง
นั่นแหละ
แม่จะต้องรีบ
เอาเอา เอาแป้งให้เขาไปในกระมังอ่ะนิดนึง
อ่ะนี่ไงนี่ไงแม่ให้โอ้โหนี่เยอะเลยโอ้โห โอ้โหนี่ไงหนูไม่เอาแล้วลูกไม่เอาแล้วสบาย
กะนะ แม่ หนูของหนูอยู่นี่หนูในนี้หนูในนี้แกม้วนม้วนม้วน
อันนี้อันนี้นี่ไม่ให้อ่ะไม่ให้
แกม้วนม้วนให้เขาไป
นี่ไงนี่
ปั้นหนึ่งอะไรก็เอา
มาเก็บของเสร็จแล้วใส่คืน
ตอนจบมันช่างต่างกันเหลือเกิน
ยังไงนะลูก หืม ใช่เหรอโอ้โห
อร่อยเหาะเลยนะคะ
มันเละขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไก่ดลาไก่มีอยู่หำ
ดูไทย
ไก่ทอดแหม่
อันนี้ขนมหนูเหรอคะ
ครับครับ
ไปไปดูไทยแหละครับ ไปเอาไก่
อืม
บ่ฮะ หนึ่งตัว เนี่ย
เสร็จแล้ว
เฮ็ดยังอ่ะ
เราห่อเสร็จแล้วค่ะ
สอบบ่สอบบ่ได้นึ่ง
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะแล้วก็มาดูกันมาแกะดูกันว่ามันเป็น
มันเบิดนะเนี่ยจะของไปกวดเอาแป้งดิบเนาะ
ยังไง เดี๋ยวเตรียมตัวไปนึ่งกันนะคะขั้นตอนสุดท้ายของเรามาดูผลลัพธ์กัน เสร็จแล้วค่ะหลังจากเรานึ่งมา ยี่สิบ นาที เราจะมาเปิดดูข้างในกัน
อร่อยไหมนั่นนี่
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
อร่อยบ่ล่ะเอาไปเฮ็ดน้ำร้านบ่
มันร้อนนี่
เฮ็ดน้ำงานบ่ น้ำงานน้ำงาน
หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ฝีมือเราเอง เหนียว
ใส่ปุ๋ยไว้ว่าฝนสิตกก็บ่ตก
ว้าว อย่ามันเหนียว
เออมันยาก มันไม่ได้กินยังไง
อร่อยค่ะ
ก็เวลาห่อละ
ดีดี
ห่อใหญ่มันเลยบ่ยาก
เก็บตองไว้อีก
ดูเสสบายกินสิลูก ฝีมือหนูอร่อยไหม
ร้อนอยู่เลย
แป้งแป้งไม่ไม่แป้งมันร้อนมากมันไม่เย็นง่าย
โอ้โห อร่อย
ๆโอเคไหม โอเคทำมือ โอเค โอเค ว่าแป้งอันตัวทั้งนั้นแป้งอีกไหมเวลาเขาอยากไป
เรื่องเนื้อมัน
โอเค
เดี๋ยวแป้งไม่ขาด
บ๊ายบาย บ๊ายบาย